โซเชียลแห่ส่อง สาวนักกีฬาทีมชาติวัย 19 ปี หน้าตาแอบคล้ายญาญ่า เป็นอะไรที่สร้างความฮือฮาอย่างมากหลังจากที่มีการเผยภาพของนักกีฬาสาววัย 19 ปี ที่มีชื่อว่า อนิกา จาติกวณิช แถมยังเป็นหลานของนักการเมืองชื่อดังอย่างกรณ์ จาติกวณิชจากพรรคชาติพัฒนากล้าอีกด้วย ที่สำคัญนอกจากจะเป็นหญิงสาวที่สวยและมีรูปร่างที่ดีแล้ว เธอยังมีใบหน้าที่แอบละม้ายคล้ายกับซุปตาร์นางเอกสาวอย่างญาญ่าอุรัสยาอีกด้วย โดยเฉพาะมุมด้านข้างของเธอนั้น หากใครไม่รู้และมองแบบผ่านๆ ก็อาจจะคิดว่าเป็นสาวญาญ่าจริงๆเลยก็ได้ แน่นอนว่าชาวออนไลน์ก็พากันไปเปิดวาร์ปของน้องอนิกากันยกใหญ่ ซึ่งบอกเลยว่าเธอนั้นทั้งเก่งและสวยหุ่นดีมากจริงๆ จนมีหลายคนคอมเมนต์บอกว่า หากไม่เอาดีทางด้านกีฬา ก็สามารถจะเข้าสู่วงการบันเทิงได้เลยทีเดียว